สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Garena Undawn เช่นเคยนะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบาย รายละเอียดสองกิจกรรมใหม่ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานนี้เลย ก็จะมีกิจกรรมเกาะหน้าร้อนกับกิจกรรม ทะเลทรายพิโรธนะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกิจกรรมกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูชุดกาชาใหม่ก่อนเลย ก็สำหรับตู้กาชาแฟชั่นชุดเนี่ย ก็จะมีไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสองชิ้นนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวชุดนั่นเอง จะเป็นชุด Life Food Star Player นะ มาในธีมของสตรีมเมอร์เลย ก็ค่อนข้างสวยเช่นกัน ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอาวุธนะ ก็จะเป็นปืนสกานั่นเอง เป็น skin Rushing Wolf Scar Finish นั่นเอง ซึ่งก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้า แล้วก็เวลาเราสังหารเนี่ย ก็จะขึ้นชื่อเช่นกันนะ สำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถ มาสุ่มกันได้ แล้วแต่ดวงจริงๆนะ บางคนก็เสียหลักพัน หลักหมื่นก็มีกันไป ส่วนเวลาของ ตู้กาชานี้ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบหก วันนะ ตามจำนวนที่มัน ขึ้นบอกไว้เลย หลังจากนี้ก็จะมีชุดใหม่เพิ่มเข้ามานั่นเอง ก็มาต่อที่รายละเอียดกิจกรรมกันเลยนะ ให้เรากดที่เมนูสิทธิแถบบนสุดเลย แล้วก็มาที่เมนู พายุทรายกำลังมานะ สำหรับหน้ากิจกรรมนี้เนี่ย ก็จะมีให้เรารับชุดพังล็อกภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ สามารถรับฟรีได้เลย พร้อมกับฉายาพิเศษ นักสำรวจมือทองนะ แล้วก็ช่องที่สามเนี่ย ก็จะเป็น กิจกรรมล็อกอิน เจ็ด วันนะ มีให้เรารับกีตาร์ไฟฟ้าด้วย จะมาในรูปแบบกระเป๋าสะพายหลัง แล้วก็เป็นกีตาร์ให้เราเล่นเลย แล้วก็จะมีพัดดวงตาหยกกับใบไม้สีทองนะ อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านนั่นเอง แล้วก็มี ของที่เอาไว้ทำยีนนั่นเองนะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็ถือว่าแจกค่อนข้างเยอะเลย ก็สามารถมารับกันได้ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมเกาะหน้าร้อนนะ ก็ให้เรากดแถบเมนูไปเลย กิจกรรมแรกก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้ เจ็ด วันนะ ก็จะมีกล่อง สุ่มของแต่งบ้านเลย หนึ่งชิ้น มีชุด เจ็ด วัน แล้วก็จะมี ของอัพตัวละครมากมายเลยนะ ก็มารับกันได้ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมศึกไอศครีมเลย กิจกรรมนี้ก็จะเป็น quest ประจำวัน ที่เราทำปกติกันเลยนะ เราจะได้รับไอศครีม ซึ่งไอศครีมนี้เนี่ย ก็จะให้เราไปแลกที่ตู้แคปซูลริมหาดเลย สำหรับการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้ไอศครีมแปดอันนะ แล้วก็แต่ละตู้เนี่ยมันจะมีหน้า ต่างๆให้เราสุ่มด้วย ของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปนะ อย่างอันนี้ของรางวัลก็จะเป็น กุญแจธรรมดา กุญแจธรรมดาเนี่ยใช้ในการเปิดกล่อง โกลับนั่นเอง ซึ่งจะได้รับ หนึ่งหมื่น ทองนะ กล่องเนี้ยผมจำได้ว่า ผมได้มาตอน กล่องข้อความ ตอนอัพแพดนั่นเองนะ มันส่งมาให้ฟรีเลย ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมล่าสมบัติริมหาดนะ ก็เดี๋ยวเรากดไปยังกิจกรรมกันเลย ก็จะให้เรามาคุยกับชาชานะ หลังจากที่เราคุยกับชาชาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีแถบกิจกรรมโผล่ขึ้นมานะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะให้เรารวบรวมพวก กุ้งหอยปูปลาเนี่ยให้ครบ แล้วก็นำไปแลกสมบัติกับชาชานั่นเอง ซึ่งวันนี้เราสามารถออกล่าได้ หกครั้งนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง อ่ะชิ้นแรกได้ปูเลย ได้ปลาดาวมานะ แล้วก็ได้หอยเชลล์มาเลย ได้ปูมาซ้ำกับอันแรก โอเคซ้ำสองละ แล้วก็ได้ปลาดาวมา โอเคต่อมาเนี่ยใครที่ได้ซ้ำ เราสามารถขอของขวัญได้นะ ซึ่งสามารถเอาไปแลกกับเพื่อนได้เลย Channel Team Channel Camp Channel เพื่อนได้หมดนะ ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยกดส่งมอบสมบัติ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมทะเลทรายพิโรธนะ ก็กดที่แถบเมนูไปเลย ก็ให้เราไปที่หน้า Frontline เดือดทะลุปลอดนะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะให้เราทำ quest ประจำวันปกติเลย ซึ่งจะได้รับเหรียญ กองทัพทะเลทรายนะ จะเอาไปแลกของรางวัลมากมายเลย มีทั้ง skin ปืน แพ็คโลหะนะ มีของแต่งบ้าน มีของทำยีน แล้วก็มี silver แล้วก็ทรัพยากรต่างๆ ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมดุจสายฟ้านะ ซึ่งก็จะให้เราแข่งรถ กิจกรรมเนี่ยจะเปิดทุกวันเวลาเที่ยง บ่ายสามโมง หกโมงเย็น แล้วก็สามทุ่มนะ ตามเวลาที่มันบอกกล่าวไว้เลย ซึ่งการแข่งรถเนี่ยก็จะมีการทำเวลาที่ดีที่สุดด้วย มีการจัดอันดับนะ ตามนี้เลย การแข่งขันเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่รอบของวันนี้ ของรางวัลก็จะมี หนึ่งถึงสิบ เนี่ยจะได้ แปดร้อยแปดสิบแปด คูปอง มีกล่องปรับแต่งให้ แล้วก็จะมีกล่องสุ่ม สุ่มรับชิปทองด้วยนั่นเอง แล้วก็ของภารกิจประจำวันเนี่ย ถ้าเกิดเราทำร่วมกิจกรรมครบเนี่ย ก็จะมีของรางวัลให้เช่นกันนะ ตามที่มันแจ้งไว้เลย ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมปฏิบัติการปราบอสูรนะ ก็เราไปเลยก็สำหรับปฏิบัติการปราบอสูรเนี่ย ก็จะเป็น quest ในเรื่องให้เราทำนะ ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้เนี่ย ก็จะเป็นภาพพื้นหลัง ทะเลทรายพิโรธนั่นเอง แล้วก็จะมีกล่องทรัพยากร กล่องสุ่มเชฟอื่นๆอีก เพิ่มเติมนะ กิจกรรมนี้ก็มีประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นระบบหน่วยเอาชีวิตรอดนะ ซึ่งจะคล้ายกับระบบรูมเมทเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างแรกเนี่ยก็ให้เรากดไปที่เมนูเพื่อนก่อนเลยทางขวาสุดเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีช่องที่สามเนี่ยที่เพิ่มเข้ามานะ เมื่อกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมหน่วยเอาชีวิตรอดนั่นเองสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีกระดาษภารกิจให้เราด้วย อันนี้ก็จะเป็นภารกิจรายสัปดาห์นะ ซึ่งจะรีเซ็ตทุกวันจันทร์เวลาตีสี่ก็จะมี quest ให้เราทำกับคนในปาร์ตี้อ่าคนในทีมนั่นแหละ ซึ่งของรางวัลก็จะมีตั้งแต่คูปอง กล่องอัพตัวละครต่างๆ มากมาย silver ก็มีนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นประวัติหน่วย อันนี้ก็จะบอกหมดเลยว่า หน่วยเราเวลเท่าไหร่ มีใครออกมีใครเข้าบ้าง ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมี ให้เราถ่ายรูปกับหน่วยเนี่ยจะได้รับ หนึ่งพัน คูปองเลย ยาวจนถึงครบรอบหนึ่งปีนะ ถ่ายรูปด้วยกัน ก็จะได้ แกนนำไฟฟ้าห้าอันแล้วก็แต้มคู่หู หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้ม ซึ่งแต้มคู่หูเนี่ยก็ให้เราไปที่ร้านค้าเลย จะมีช่องร้านค้าแต้มคู่หูเพิ่มเข้ามานะ มีของให้ซื้อมากมาย ซิลเวอร์ก็สามารถ หาเพิ่มได้จากการ ทำทีมคู่หูเอาชีวิตรอดด้วยเช่นกันนะ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้เรา เล่นได้ง่ายขึ้นด้วยแหละ โอเคสำหรับ ระบบหน่วยเอาชีวิตรอดเนี่ยก็มีประมาณนี้นะ ในอนาคตก็อาจจะมี กิจกรรมมาให้ทำร่วมกันเพิ่มเติมอีก ก็ต้องรอดูแล้วกัน คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับทุกคน